สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากที่เราไปเห็นเขาทำบัวลอยฟักทองมา คลิปนี้เราก็เลยจะลองทำเลียนแบบเขาดูบ้างนะคะ ความจริงในคลิปที่เขาทำก็ไม่ได้ต่างกับที่เราทำปกติทั่วไปหรอกนะคะ เพียงแต่เห็นเขาปั้นเป็นรูปฟักทองแล้วเราก็เลยอยากจะลองทำดูบ้าง ออกมาก็ถือว่าหน้าตาพอใช้ได้อยู่นะคะ เริ่มจากแบ่งฟักทองออกมาก่อนนะคะ จากนั้นก็ขูดเอาเยื่อตรงกลางออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปอกฟักทองเลยค่ะ พอปอกเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อให้เรานึ่งสุกได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็นำไปนึ่งให้สุกเลยนะคะ พอสุกแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นเราจะเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งปนกับเนื้อฟักทองนะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ ถ้าใครใจเย็นจะรอให้เนื้อฟักทองหายร้อนก่อนก็ได้นะคะ แต่เราใจร้อนเราจะนวดเลย ระหว่างนวดเราก็จะค่อยๆเติมแป้งเข้าไปนะคะ ถ้าเห็นว่าแป้งยังไม่พอดีกับฟักทองก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ เติมทีละน้อยก็พอ พอนวดแป้งจนได้ที่แล้วเราก็จะเริ่มปั้นกันแล้วนะคะ เริ่มจากปั้นเป็นลูกกลมๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ปลายช้อนกดให้เป็นลาย จากนั้นก็จะกดให้แบนๆหน่อยนะคะ ในคลิปเราจะทำลายเป็นแปดแฉกนะคะ ที่เราปั้นให้ลูกใหญ่หน่อยก็เพื่อให้เรากดเป็นลายได้ง่ายนะคะ ในคลิปต้นฉบับเขาจะแกะเม็ดฟักทองมาแล้วก็ปักเป็นขั้วไว้นะคะ ส่วนของเราทำแค่บางลูกนะคะ หลังจากที่ใช้ความพยายามในการปั้นเป็นลูกฟักทองอยู่พักใหญ่เราก็หมดความอดทนจนได้เราก็ ปั้นเป็นลูกกลมๆใส่ไปด้วยค่ะ จะได้เสร็จเร็วขึ้นอีกหน่อย พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปลวกในน้ำร้อนเลยนะคะ พอบัวลอยของเราสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นมาใส่น้ำเย็นพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมน้ำกะทิไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิข้นเกินไปเราก็เลยเติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ คนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาบัวลอยใส่ลงไปในน้ำกะทิเลยค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปสักพักหนึ่งนะคะ รอให้บัวลอยของเราได้ที่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ อันที่เราใส่คั่วลงไปดูสวยน่ารักมากเลยนะคะ